မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တင်းသဵင်ႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးလႄႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။
ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ขอมาแปลกแหวกแนวนะครับ ขออนุญาตนำข่าวสารเกี่ยวกับคนไทยใหญ่หรือรัฐฉาน คำกล่าวเปิดงานประชุมของพลเอกเจ้ายอดศึก รักษาการประธานคณะกรรมการทำงานกระบวนการสันติภาพ PPST การประชุมสันติภาพปางหลง ศตวรรษที่ 21 ครั้งที่ 4 วันที่ 19 สิงหาคม 63 สวัสดีท่านประธานาธิบดีอูวินมิน ที่ปรึกษาแห่งรัฐ คณะรัฐบาล ประธานสภา ผู้นำกองทัพ ผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ คณะทูตองค์กรอิสระต่างๆ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมสันติภาพปางหลงศตวรรษที่ 21 ครั้งที่ 4 ในวันนี้ วันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันพิเศษ เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ วันสำคัญสำหรับประชาชนทั้งหลาย รวมทั้งพวกเราทุกคนที่จะได้มาซึ่งสันติภาพที่ยั่งยืนและมั่นคง รวมทั้งการก่อตั้งสหพันธรัฐที่พวกเรารอคอย พวกเราได้พากันก้าวย่างคืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง จากการที่พวกเราได้จัดประชุมสันติภาพปางหลงครั้งศตวรรษที่ 21 ในครั้งนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนสายเลือดและลมหายใจสำหรับการดำเนินงานเพื่อสันติภาพและการก่อตั้งสหพันธรัฐ ซึ่งการที่จะสามารถจัดประชุมสันติภาพปางหลงครั้งที่ 21 ขึ้นมาได้ในครั้งนี้ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมงานทุกขั้นตอน และได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันหลายครั้งหลายครา โดยที่ฝ่ายต่างๆใช้ความยืดหยุ่นในการปรึกษาหารือกัน ซึ่งก็ได้พบกับอุปสรรคนานับประการ แต่ก็สามารถร่วมไม้ร่วมมือกันผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคนั้นมาได้ จนสามารถที่จะจัดประชุมสันติภาพปางหลงศตวรรษที่ 21 ในวันนี้ขึ้นมาได้ ในระยะเวลา 9 ปีของความยากลำบากในการเจรจาสันติภาพ มีบุคคลและองค์กรต่างๆ เป็นจำนวนมากที่ควรจะต้องได้รับการยกย่องเชิดชูในความตั้งใจและความพยายาม กระผมจึงขอถือโอกาสนี้กล่าวขอบพระคุณยกย่องเชิดชูแก่คณะบุคคลและกลุ่มองค์กรต่างๆ ในหน้าที่แห่งนี้ และขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณไปยังอดีตประธานาธิบดีเต็งเส่งที่ท่านได้เริ่มยื่นข้อเสนอให้การเจรจาสันติภาพและดำเนินการให้มีการลงนามในหนังสือสนธิสัญญาหยุดยิงทั้งประเทศ NCA รวมถึงอดีตรัฐมนตรีอูอ่องมินและนายในหงสา ประธานรัฐมอนใหม่ NMPS ที่เป็นหัวหน้าคณะประสานงานการหยุดยิงทั่วประเทศรวมทั้งสมาชิกกลุ่มประสานงานหยุดยิงทั่วประเทศ NCCT ที่ได้รับการช่วยกันร่างโครงร่างกรอบของหนังสือสนธิ สัญญาหยุดยิงทั่วประเทศ NCA รวมทั้งกลุ่มต่างๆที่ได้รับ ลงนาม NCA อย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากรัฐบาลกองทัพกลุ่มชาติพันธุ์พรรคการเมืองตัวแทนสหประชาชาติคณะรัฐมนตรีและองค์กรอิสระต่างๆจาก นานาประเทศหรือกลุ่มองค์กร ต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือในการดำเนินงานสร้างสันติภาพเช่นศูนย์สันติภาพเมียนมา MPC องค์กรอิสระในสหภาพถึง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีกลุ่มองค์กรที่ต้องขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้เช่น กลุ่มคณะทำงานกระบวนการสันติภาพ PPST ที่เปรียบเสมือนผู้ควบคุมหางเสือของเรือ และให้วิ่งอยู่ในกรอบเส้นทางของ NCA ผู้นำรัฐบาลผู้นำกองทัพศูนย์ปรองดองและสันติภาพแห่งชาติ NRPC คณะกรรมการสันติภาพ PC ที่ได้รับลงนามต่องาน NCA จากรัฐบาลโดยดำเนินงานต่อเนื่อง มาตราบเท่าทุกวันนี้ข้อตกลงต่างๆใน NCA ได้มีแค่ ข้อตกลงในการหยุดยิงทั่วประเทศเท่านั้นแต่ยังประกอบไปด้วยขั้นตอนการเจรจาทางการเมืองเพื่อนำไปสู่การก่อตั้งสหพันธรัฐและการจัดตั้งคณะกรรมการการหยุดยิงและเป็นไปตาม กรอบข้อตกลงที่ได้ลงนามไว้ร่วมกันและข้อตกลงใน NCA ยังได้ระบุเกี่ยวกับสิทธิในการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญความคิดความเห็นของประชาตามมติความชอบเห็นของการประชุมร่วมกันมาตรการที่ว่าด้วยการปกป้องคุ้มครองประชาชนมาตรการที่ว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจภาคประชาชนมาตรการที่เกี่ยวข้องกับกองทัพเหล่านี้เป็นต้น ซึ่ง เรื่องเหล่านี้ได้รับระบุไว้ในกฎหมายแม่ของรัฐธรรมนูญอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งสหพันธรัฐตามเจตนารมณ์ของ NCA ที่ได้ ลงนามร่วมกัน จากการเปลี่ยนแปลงของการเมืองที่มีความคืบหน้าขึ้นมาในส่วนของงานความมั่นคงก็ให้มีการประสานงานปรึกษาเพื่อให้ได้มาข้อยุติโดยการใช้ข้อ ข้อปฏิบัติคู่ ขนานไปกับงานด้านการเมือง ซึ่งการที่จะดำเนินงานให้เป็นไปตามที่กล่าวมานี้ใน NCA ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนใน โรดแมปครั้งที่ 7 ขั้นตอนในการดำเนินงาน ซึ่ง หากยึดถือ NCA ก็ต้องปฏิบัติตามโรดแมปครั้งที่ 7 ขั้นตอนดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ถึงแม้จะมีการ กำหนดระเบียบในการปฏิบัติไว้ว่าการประชุมสันติภาพปางหลงครั้งที่ 21 นั้นจะต้องดำเนินการจัดประชุมทุกๆ 6 เดือน แต่เนื่องมีปัญหาข้อขัดแย้งหลายอย่างจึงไม่สามารถดำเนินการจัดประชุมตามกรอบระเบียบที่วางไว้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากต่อการดำเนินงานตามขั้นตอนของการสร้างสันติภาพในระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา มีการจัดประชุมสันติภาพปางหลงครั้งที่ 21 ขึ้นมาจำนวน 3 ครั้ง โดยได้มีข้อตกลงในการประชุมร่วมกัน 51 ข้อ ซึ่งตามความที่น่าเป็นแล้วสมควรที่จะได้ข้อตกลง ที่มีน้ำหนักและสำคัญมากกว่านี้ แต่เนื่องจาก ระหว่างทั้งสองฝ่ายเกิดความไม่เชื่อระหวาดระแวงสงสัยต่อกัน ระมัดระวังเกินเหตุยึดมั่นในหลักการของตนเองเพียงฝ่ายเดียว เกิดกระบวนการกระทบกระทั่งกันอย่างผู้ปฏิบัติงานระดับล่าง มีการกระทำที่ไม่เหมาะสม ไม่ถูกต้อง การไม่ถูกต้องถูกเวลา ไม่มีความยืดหยุ่นต่อกันด้วยเหตุดังกล่าวนี้ จึงทำให้มีข้อตกลงต่างๆใน NCA ไม่เกิดผลในทางปฏิบัติ ตามที่ทุกฝ่ายมุ่งหวังอยากจะเป็น ซึ่งเราต้องนำประสบการณ์ที่ผ่านมานี้นำมาเป็นบทเรียนในการที่จะเตรียมงานที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตให้เกิดผลดีที่สุด ด้วยเหตุของผู้นำสหพันธรัฐเทือกเขาไทยใหญ่คชิน ชินและพม่าได้ร่วมกันลงนามในหนังสือสนธิสัญญาปางหลงเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 1947 ซึ่งทำให้สหภาพ พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษ ซึ่งหลังจากที่สหภาพพม่าได้รับเอก
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและติดตามได้ตอน 2 ในช่อง YouTube นะ